สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลวันนี้มนุษย์พามาเที่ยวทะเลอีกแล้วค่ะ วันอากาศดีๆ พาเด็กๆมาปิกนิกก็อยู่ที่เดิมค่ะ Kollevåg เกาะ Askøy ก็ขับรถมาอีกนิดนึงจากที่บ้านมนุษย์นะคะ อากาศดีแต่ว่าลมแรงอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็อุปกรณ์ปิกนิกเรา พร้อมค่ะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเพื่อนอีกครอบครัวหนึ่งตามมานะคะ ก็เป็นคนอุบลเหมือนกับมนุษย์นี่แหละเนาะเดี๋ยวก็นัดกันมา ไม่ได้นัดกันนานค่ะ โทรประมาณสักชั่วโมงหนึ่งบอกว่ามาก็ตามๆกันมานะคะ เดี๋ยวรอดูว่าพวกเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง อะไรลูก ดอกไม้เหรอ โอ้ยดอกไม้สวยจัง ดูสิ โอ้ยหนูได้ดอกไม้มาเหรอลูก โอ้ดอกไม้สวยจัง เดี๋ยวเราเดินไปดูดอกไม้กันสิดอกไม้หนูเก็บมาจากตรงไหนลูก เด็กเอากระเป๋ามาเก็บดอกหญ้า ให้มาสิ ฮะหนูเก็บดอกไม้เหรอลูก ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยพอแล้วมั้งลูก ไปเร็วไป ไป
Nei, jeg oppi der. Oh.
เก็บดอกไม้พูดสิ ดอกไม้สวยไหมลูก ฮะ โอ้ย
Nei.
หนูชอบดอกไม้เหรอลูก
Blue.
โอ้ย โอ้ยเก็บดีๆดิล่ะ เก็บดีๆลูก พอแล้วมั้ง เยอะแล้วเนาะ
Nei.
นายพอแล้ว
Nei. Har det mer?
เนี่ย แถวนี้นะคะก็จะมีดอกไม้ดอกหญ้าดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ กำลังเริ่มบานค่ะ สวยดี เป็นดอกหญ้านะคะ สาวน้อย คนเยอะเหมือนกันค่ะวันนี้ที่หาดตรงนี้แถวบ้านแม่นุช ดอกไม้ขาวๆกำลังเริ่มบานค่ะเยอะมาก ทะเลที่มนุษย์เคยพามาวันนั้นค่ะนี่เด็กๆแล้วก็ เพื่อนคนอุบลเหมือนกันค่ะมาจากอุบลไซ เด็กๆมาเล่นทรายนะคะทางนู้นก็จะมีเขา จะปีนเขากันค่ะ นี่เล่นทรายกัน บรรยากาศริมทะเลค่ะ อากาศดีมากวันนี้แต่มีแอบลมนิดนึงนะคะ นี่ สาวน้อยลงมาตักทราย ไม่รู้ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ นี่ คนก็จะมาปิกนิกกันอะไรกันนะคะ พวกเรานั่งตรงนู้นค่ะ ครอบครัวสาวโพไซนะคะ แล้วก็ไม่รู้สาวโขงเจียมจ้า นี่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  <laughs> สาวน้อยตักทราย เห็นอากาศแบบนี้แดดแบบนี้อยู่ที่วันนี้น่าจะประมาณ 16-17 องศาค่ะ แล้วก็ลมนิดนึงก็จะมี หนาวนะคะ สาวน้อยตักทรายนะคะ <laughs> จะเอาไปไหนล่ะลูก โอ้ย นี่ก็จะมีที่ให้เด็กๆเล่นค่ะ แต่แอบคิดถึงทะเลเมืองไทยไม่หนาวแบบนี้นะคะ จะให้ดูน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลใสมาก ใสมากไม่รู้ว่าหนาวมากด้วยแหละนะคะ อากาศดีมาก ท้องฟ้าสีฟ้าเลยทีเดียวเชียววันนี้ นี่ เป็ดคู่รักนะคะ นกเป็ดน้ำก็จะ เหมือนกับหงส์นะคะ ที่เป็น รักเดียวเป็นคู่รักเดียวนะคะ นี่ ตัวสีเขียวคือนกเป็ดน้ำตัวผู้นะคะ ส่วนตัว สีน้ำตาลแบบนี้คือตัวเมียนะคะ นี่ เร็วๆมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆมาดูให้ดูบรรยากาศข้างหลังค่ะ อากาศดีแดดดีนะคะวันนี้ สองสาวของแม่นุช <laughs> อากาศดีแต่ก็หนาวอยู่ดี ให้ดูบรรยากาศทะเลนอร์เวย์ค่ะ มาอีกเกาะหนึ่งไม่ไกลจากบ้านแม่นุชเท่าไหร่ ประมาณนี้นะคะ นกนางนวลได้ยินเสียงนกนางนวลเขาคิดว่าพวกเรามีอาหาร ก็จะมาบินวนๆอยู่แต่เราไม่มีอาหาร ค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พวกเราก็มา ปิกนิกนะคะ ให้ดูบรรยากาศอากาศดีๆของที่นี่แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันนะคะ ฝากอีกแล้วสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะบายค่ะ บาย มา say goodbye ฮะ